สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยครับ เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับผม ตอนนี้ อยู่จังหวัดอุดรธานีครับอำเภอเมืองนะครับบ้านอีเลียน ตำบลหนองขอนกว้างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ทำการแสดงกันอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่ ฝนเศร้าไปแล้วแม่นบ่
นะครับ
ฝนตกมาช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งช่วงประมาณ6 โมงแลง แต่ว่าตอนนี้หายไปแล้ว
หายไปแล้วครับ
กำลัง check sound ครับผมกำลัง check sound ครับ เข้ามาครับอย่าลืมกดแชร์ครับผม
พี่น้องได้ยินเสียงบ่เสียงแห้งกันนะครับ ตอนนี้กำลัง check sound นะครับ เช็คระบบเสียงคณะกรรมการกำลังรอเปิดงานแล้วนะครับกำลังจะทำการแสดงแล้ว มื้อนี้ปลอดฟ้าปลอดฝนพี่น้องครับ
เบิ่งฟรีนะครับ เบิ่งฟรีครับผม
ดูฟรีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC นะครับหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมทุกคนนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับผมให้หมอลำใจเกินร้อยแล้วก็เป็นห่วงเป็นกำลังใจให้เจบอลอาทินันน้ำนะครับฝากผลงานไว้น้ำเนเด้อครับผมเจ็บแล้วลืมจำทำแล้วลืมเจ็บครับ
ครับมื้อนี้ทำการแสดงอย่างแน่นอนนะครับฝนเศร้าตกแล้วนะฮะฝนมื้อนี
แมนครับผมสอดแจง ฝนตกแล้วครับพี่น้อง้
ฝนมาสองรอบครับ รอบบ่ายแล้วก็ตอน6 โมงแลงนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้หายไปแล้วนะครับผม
ผู้เพิ่นมาพรมน้ำมนต์ให้ซื่อๆครับ
แต่ว่าเป็นแต่ฝนตกอยู่เพราะว่ามันมื้อนี้อากาศร้อนแห้งอีหลี
ครับผม
ครับ อากาศร้อนแห้งอีหลีครับพี่น้อง
ครับขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
sound check ไปเรียบร้อยครับพระเอกเจมส์บอลอาทินันท์นะครับ
กราบนอบน้อมต่อพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ฝากไว้น้ำเลยนะครับ
ที่สิ่งสถิตณที่แห่งนี้ครับกราบ
เป็นกำลังใจให้น้ำเลยนะครับ
เพลงหยังก่อวังหัน
นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภิกษุ
เจ็บแล้วลืมจำทำแล้วลืมเจ็บครับ
สามเณรทุกรูปทุกองค์กราบ
ครับผม
ตอนเฮ็ดบ่จำครับ
สวัสดีพี่น้องแฟนๆบ้านอีเลียนบ้านทิ้งน้องอำเภอเมือง
บัดมันเจ็บแล้วค่อยจำ
แฟนเพจอย่าลืมซอยกดแชร์นะครับผมแชร์
จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวผมสิ
ทุกๆสถานที่
พา
วันนี้เดินทางเป็นแรงใจให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำร่วมสมัย
เลาะเบิงบรรยากาศหลังเวทีคือเก่านะครับ รายงานสายตรงจากหมอลำใจเกินร้อยครับผม
หมอลำใจเกินร้อยครับนำโดยท่านประธานกล่าวเปิดงานครับเป็นหน้าที่ของลูกหลานทีมงานหมอลำร่วมสมัย
สวัสดีครับ มาเบิงศิลปินมือฝนตกครับ
หมอลำใจเกินร้อยครับนำโดยน้องหน้าจอศิริชัยมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับถ้าหากว่าคณะกรรมการฝ่ายจัดงานนะครับพร้อมแล้วครับเชิญด้านหลังเวทีได้เลยนะครับ
อยู่จังใดอยู่จังใดครับ อยู่จังใดมือฝนตก ครับ
ฝนก็บ่ถือดอก
มือเว้นนี่ไปรี่อยู่ไสมือเว้นนี่
กลางเว้นนี่
ยายบึง
กลางเว้นฮ้อนหลายนอนบ่ได้มาตั้งโดนก็ลงรถปั๊บก็เลยเข้าไปในวัดป่า
เออ
อาบน้ำ แล้วก็ไปนอนในศาลา บาดนี้ฮอดบ่าย 3 เพิ่นเป็นแห่พระเวทมา นั่งมาที่นอนหันก็เลยตื่นขึ้นพอดี
<laughs> ผู้ใดนางมัดซี่
กะลาบึงเนี่ย
โอ้ขึ้นมาเจ้าของเป็นนางมัดซี่
ครับ
แม่นั่งมาที่ก็เลยลุกขึ้นมา
สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเป็นงานบุญมหาชาติเนาะของพ่อแม่พี่น้องครับถือว่าเป็นงานบุญอันยิ่งใหญ่ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่ครับพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วครับจอดรถจอดล่า จับจองมองหาหมองนางครับค่ำคืนวันนี้นะครับชมฟรีครับหลังจากเมื่อคืนนี้ลูกหลานทำการแสดงในเขตอำเภอ
ครับ อัน
จังหวัด
นี้กิน
เลยนะครับ
อันนี้กินข้าวเที่ยงนี่ข้าวแลงครับ
อยู่อำเภอวังสะพุงนะครับวันนี้เดินทางมาหาพี่น้อง100 กว่าโลครับมาหาพี่น้องมาหอดตั้งแต่
ส่วนมากก็สิร่วมแม่นบ่
บ่าย 2 โมงพี่น้องครับแล้วก็ฝนตกเฮ็ดให้สถานการณ์นะครับการติดตั้งเวทีล่าช้านะครับแต่ว่า
กินรอบเดียว เนี่ยครับหมอลำเฮาอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ
ก็ทันเวลาเนาะพี่น้องครับขณะนี้ทุกระบบพร้อมแล้วที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆนะครับ
ที่ลาบึงคือกินข้าวคำใหญ่แท้
มันจังบ่ได้ปั้นหลายเทื่อ
กินข้าวคำใหญ่แต่ว่าเป็นแต่ใหญ่เป็นสาวอยู่ตัวนี่แหม
นี่ล่ะ
ว่างใดก่อน
เวลาอาปากมันบ่มีแนวขวางคำเขามันก็เลยยัดคำใหญ่ได้
โอ้
แม่นกินข้าวมันบ่มีอุปสรรคนะ
ฟันน้ำนมบ่ทันออกบ่ทันเกิดอยู่
มันบ่มีเหงือกกั้นเลย บ่มีเหยียบน้ำ ป้อนเข้าไปมือเลย
สวัสดีพี่น้อง 1,000 คนนะครับ
ขณะนี้ครับคณะกรรมการฝ่ายจัดงานคณะผู้นำนะครับ
เอามาเบิ่งนางเอกยำเขานะครับ
ก็ได้เดินทางมาถึงเวทีเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
อยู่เทิงเวที อยู่เทิงเวทีก็ เบิ่งบุคลิกว่า สิร้องเพลงสิมีท่าทางแบบใดนะครับพี่น้องเห็นหลายแล้วบัดนี้มาเบิ่งท่าทางการกินข้าวนะครับ
พี่นัทครับปิดไฟข้างหน้านะครับ
นางเอกแนนวัญญพร
ปิดได้บ่ปิดไฟข้างหน้า เดี๋ยวตาครับโอเคครับ
ลูกชิ้นหยังนั่น
ปิดไปเลยก็ได้พี่นัท
อีหลาลูกชิ้นหยัง
เดี๋ยวจะตรงข้างหลังเลยก็ได้ครับ
อันลูกชิ้นหมู
แม่นบ่ล่ะ
แม่นนี่หรอกแม่ลูกชิ้นหมูก็ลูกชิ้นงัว
เออ
ถ้าหลายอยากลูกชิ้นหมาก็บ่มีหรอก
<laughs>
ปิดได้บ่ปิดได้บ่
มี
กรรมการแจ้งว่า
สวัสดีพี่น้อง 1,100 คนครับเอามาเร็วมากนะครับช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่น้องเหยียบหนาเวที
แชร์ไปแชร์ไปครับตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมครับ
โอเคเอาไว้ทั้งนี้ได้บ่ครับ
แสดงอย่างแน่นอนนะครับ นางเอกกำลังกินข้าวอยู่ ไอ้บีกินหลายๆในบี
โอเคครับโอเคครับ
จอย โอ้เพิ่นกำลังเปิดงานแล้วนะครับเพิ่นกำลังเปิดงานแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปไล่หน้าเวทีมื้อนี้เพราะว่าฝนตกคนบ่ทันได้มาถือโอกาสสิไปไล่หน้าเวทีเอาโทรศัพท์ไล่เด้อย่าจมว่ามันเสียงบ่ชัดเด้ FC น้องแนน ใส่ ไม่หมายถึงเสียงลำโพงเสียงแสดงเขาอะนะ แต่ ใช่ หูฟังบ่ มาแล้ว 1,200 ท่านครับ โอ้ คนเห็นอีหล่าแล้วคนคือเข้ามาหลายแท้ว่า เออมาหันอ้ายไล่คนเบิ่ง700-800ว่ามาส่องใส่อีหล่าคนเบิ่งแต่ว่า1,200 1,300แล้ว บุย
มันเป็นผลสะท้อนให้มันสะท้อนมาใส่ ประดนจิตประดนใจให้พี่น้องเพิ่นเข้ามา
อีหล่ามีแรงดึงดูดหม่องใดนี่
ที่ว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเจริญ
โอ้ ลูกศิษย์หม่องใดเพิ่นล่ะ
ลูกศิษย์หมองลูกพ่อเจริญ
<laughs> ปาดหน้าผากตินั่นคือสนามบิน
โพ้นทาง
แต่สนามบินอุดรก็บ่กว้างปานนี้
มาเด้อหาได้หยามาบ้านเด้อ แค่ออกเมืองมื้อนี้
ปาดมันคือพระจันทร์มันคือพระจันทร์เต็มดวงแต่ว่า บ่แม่นพระจันทร์เครื่องเสี้ยวเด้พระจันทร์เต็มดวงหน้าผากอีหล่าแม่มันคือพระจันทร์เต็มดวงแท้
อ้ายว่าไปอีหลากันแต่ว่าพี่น้องเพิ่นบ่ว่าเด้ พี่น้องเพิ่นตาเห็น มันสิ
เดี๋ยวถามเนี่ย หน้าผากไปฮอดเลิกๆเพิ่นคือบ่ลูบแป้งไปมันทั่ว
มันจะเห็นเนาะ
ใส่ละผม
<laughs>
<laughs> ผมบ่ทันปลง
อีหลาปลูก
โอ้ เอาน้ำยามาแต่ใส่ละมาปลูกผม
โอ้ยปวดแล้วที่150
เออ
ปลูกได้หลายเหรียญแล้วบ้าน
<laughs>
สิปลอมตัวเขาขอรอเงินอีหลาน
เออ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งมื้อนี้ก็เบิ่งคักๆจักที่หามื้อมันสิจื้ออีหลาบ่ได้เด้
ครับ <laughs> อีหล่าผมเกิดติ
มันเกี่ยวกับเกิดผมก็เกิด
อ่า ครับอีหล่าบ่แม่นเป็นน้ำอีหล่ากินบ่แม่นเป็นน้ำอีหล่ากินผงชูรสหลายติ
อีหลาบ่ได้กินผงชูรสหลาย
แม่หยังหั่น
มื้อนั้นป่นอีหลาเอาปุ๋ยยูเรียมาใส่
<laughs> เอาปุ๋ยยูเรียตัวผมมันสิเกิดดีไหมตั้งแต่เอาใส่ผักมันก็ยังปงใบ
โอ้ยอันนี้มันก็คนละอันเนาะ
มันเลยขนลน
มันเลยโลนเหมือนอันคนนี้ย้อนปุ๋ยเด้อ
ลนเหมือนตัวสุขนติ
แม่น
งามหลาย <laughs> ปาดอีหล่าแม่ อีหล่านั่งพับเพียบ <laughs> เมืองนางเอกนั่งขัดสมาธิ เมืองนางเอกนั่งขัดสมาธินะครับ <laughs> นางเอกนั่งขัดสมาธิ เป็นหยัง <laughs> เออ
ท่านที่สองนะครับพี่บ้าน
กินคำใหญ่ๆมันจังสิใหญ่เป็นสาวว่าสั่นพี่น้องว่า แฟนคลับเป็นว่ากินคำใหญ่ๆอีหล่า
ท่านต่อไปนะครับผู้ใหญ่บ้านของแหลม ผู้ใหญ่พยับ หาสำเนียงครับ
ครับ เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งศิลปินคนอื่นๆครับผม ก็อยู่กันแบบนี้แหละครับหลังเวทีในมือที่ จื่นจักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ค่าอยู่สนามนี่ก็บ่ค่อยแฉะปานใดเพราะว่ามีหญ้า เอายังเอาคนเก่ามาเฝ้าอยู่
สิ่งที่คุณไม่ต้องการแต่คุณจะได้ นั่นมาเลย เกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้นมาสั่ง
<laughs>
ไม่ได้เกลียดพี่ไม่เกลียดเลยพี่รักหนู
มาวาสนามาเฝ้าวีนฤบดินทร์แต่ว่ายามขอค่ารถนี่ไปขอนำบอยสิริชัยเด้ เออ
ถ้าเบิ่งรถมื้อเช้า
มื้อเช้านี่ขอค่ารถ
ฝาก พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ สนุกสนานกันนะ
เต้เต้
ที่ขอหน่อยนะครับขอให้อภัยกันนะครับคืนนี้นะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ก็คือท่านผู้กอง คนบอกไปแล้วนะครับตามสูงก็ ทุกด้าน
เอามันก็มาฮอดตินี่
ลูกหลาน
อิหยังเขาบ่เฮ็ดให้
เขาบ่เห็นรอคอยหา
เอาก็ต้องช่วยตัวเอง
หลวงพ่อนะครับเพิ่นจ้าง หมอลำนะครับ
เอามันไม่ค่อยได้ยินเสียงไง เวลาฮ้องคือฮ้องแฮงแท้เวลา มีกล้องมีหยังคือพากัน
สวัสดีค่ะ
เออจังซี่ได้ไหม
นางเอกสาวหญิงเกี้ยวน้องเกียวเทอร์โบค่ะ
ใส่หม่องใด อยู่ไสละหม่องอันนั้น ใส่ละหม่องเคี้ยว โอ้ เว้าบ้านเจ้าของมีเนาะ
การเงินหลายนะครับ ธรรมชาติของคนนอกที่นี่นะครับ ครับตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขออนุญาตเปิดทำการแสดงณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
น้องเก่งนะครับเก่งจริงๆครับ มาเจอคนสวยกันนะครับเขากำลัง ทำอะไรกันอยู่ หน้าเหมือนกันเลย เออหน้าเหมือนกันเลยอยู่หน้าเวทีหน้าเหมือนกันเลย ปลาบูท้องเอื้อยครับเอื้อยครับอ้ายเออ
ครับ
เอาเสียงธรรมชาติดูสิ
คณะกรรมการจัดงานนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในค่ำคืนนี้ครับ
เอาเสียงธรรมชาติดู
จึงกล่าวเปิดงานกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในค่ำคืนวันนี้ครับ
เอาเสียง ตะกำเนิดดีไหม
เพื่อให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องแฟนๆสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับงานบุญมหาชาติเนาะพี่น้องครับพร้อมกับ
เอาไหมเอาไหม เอา พี่น้องเหมือนว่ามีแต่คนรอๆพะนะ
งานแสดงค่ำคืนวันนี้ ขณะนี้ครับทุกระบบพร้อมที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆ
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูหน้าเวทีนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบื้องหน้าเวทีครับผม
ภายใต้การสนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรวาซิ สุขภาพดีได้คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ สมัครการเองคิดถึงเสื้อยืดคิดถึงสมานไร
โอ้ ยเปลี่ยนซื้ออีกแล้วเปลี่ยนซื้อ
กาแฟกัญชา ยาหม่อง
ปีใหม่จังไหนมันคือปีเก่า
อีกแล้ว
ในเครือบริษัทสมานบิสเนสกรุ๊ปจำกัดผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
แท้ เริ่มปวดแขนแล้ว เออไม่เป็นไรเลย
นะโมเม ขอตั้งนมัสการ โพธิญาณองค์ท่านผู้พูนผล ขอน้อมนบกราบพระองค์ทศพล ครูอาจารย์ทุกแห่งหนจงอวยชัย คุณมารดอนบิดามาประสิทธิ์ จงพิชิตโพยภัยให้ห่างหาย คุณเทพพรหมพระธรณีไม่มีหวาน เทพทั้งหลายโปรดยินดีและปรีดา วอนขอพรองค์พระพุทธา โปรดลงมา สู่โรงพิธียิ่งใหญ่ เก็บดาวเรือง มะลิมารอยมาลัย เสด็จช่วยมาอวยพรชัย ให้ลูกๆทุกคน วอนขอพรพระสยามเทวา โปรดเมตตา ดลใจลูกคลายมองมน สู่พิธี ให้เป็นเศรษฐีทุกคน เสด็จช่วยบันดาลบันดล ให้ทุกคนโชคดี วอนขอพรองค์เทพเทวา โปรดเมตตา ดลใจสุขใจทุกที่ สัพพทุกข์ โรคร้ายอย่าได้ มี เสด็จช่วยมายินดี สมหวังดังวาจา วอนขอพรบิดามารดา ไรราคี มีเงินทองมากองตรงหน้า ได้ มีกิน ทั้งทรัพย์สินเงินตรา พ่อแม่ได้โปรดลงมา เมตตาช่วยให้แรงใจ วอนขอ พรคุณครูบา โปรดเมตตา ดลใจให้ลูกทั่วหน้า ขอพระพร วิงวอนประทานพรชัย ช่วยให้ลูกพ้นโพยภัย โชคดี มีกำลัง วอนขอพรองค์พระหลักเมือง โปรดปราณี ดลใจให้ลูกทั่วหน้า ให้สดชื่นรื่นรมสมบุรา เป็นผู้ที่มีปัญญา เรื่องชื่อละเมอไปไกล วอ ขอพรพระแม่คงคา ไหลลงมาเป็นเพชรเป็นทองสะพรั่ง ให้ อุดม สุขสมมีพลัง ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ก้องไปทั่วโลกา ขอพรท่านให้ มาแล้ว ให้คลาดแล้วร่ำรวยมั่งมียิ่งใหญ่ ให้ เป็นจริงสมหวังดังตั้งใจ มีสุขมีโชคมีชัย ดังทุกท่าน ให้ พร ขอพรท่านให้ มาแล้ว ให้คลาดแล้วร่ำรวยมั่งมียิ่งใหญ่ ให้ เป็นจริง สมหวัง ดังตั้งใจ มีสุขมีโชคมีชัย ดังทุกท่าน ให้ พร สวัสดีครับ